เราไม่รู้หรอกว่าเรามีปัญหาแบบนี้ จนกระทั่งเราจะได้มาตรวจ การตรวจเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแบบเราผิดปกติ แต่มาตรวจก่อนว่าเรามีแผนในการมีลูก เราสามารถฝากไข่ได้ เราสามารถทำล่วงหน้าไว้ก่อน ฝากไข่เสร็จเราจะไปใช้ชีวิตกี่ปีเราก็ใช้ได้ กลับมาเราก็จะมีความเสี่ยงที่น้อยลง เพราะว่าเราได้ฝากสิ่งที่สมบูรณ์อยู่ที่นี่แล้วครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุภมาศกิติคุณนะคะ
สวัสดีครับชื่อกฤษดากิติคุณครับ
ก็ลองปล่อยธรรมชาติประมาณ สอง ปีค่ะ แล้วก็ยังไม่ไม่สำเร็จก็เลยได้ศึกษาหาข้อมูลว่าเออจะใช้เทคโนโลยีไหน รอบแรกก็ลอง IUI ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งก็ยังไม่สำเร็จ ก็เลยตัดสินใจจะมาทำ อิ๊กซี่ ก็อย่างแรกก็คือเพิ่มเพิ่มอัตราการสำเร็จในการมีลูกนะคะ รอมานานแล้วเราก็อยากแบบไม่อยากเสียเวลาเยอะ เราก็เลยแบบเออตัดสินใจที่จะทำด้วยวิธี อิ๊กซี่ เลย ก็เลยหาข้อมูลเปรียบเทียบกันสุดท้ายก็มาเลือกที่ VFC คุณหมอเนี่ยน่ารักก็เลยแบบตัดสินใจที่จะทำที่นี่เลย มาเจอคุณหมอเต้ค่ะ คุณหมอเต้ก็คือดูจากผลแลบก็แนะนำทำ อิ๊กซี่ เลยนะคะ ก็แนะนำเรื่องของการเตรียมตัว การเก็บไข่ การใส่ตัวอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำ อิ๊กซี่ ทั้งหมด สอง ครั้งนะคะ ก็คือครั้งแรกใส่แล้วไม่ติดเพราะว่าเราไม่ได้ตรวจโครโมโซม ครั้งที่สองช่วงใส่ตัวอ่อนก็อาจจะมีแบบจะใส่ยากนิดนึง แต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี คุณหมอก็ให้กำลังใจดีค่ะ ครั้งที่สองเนี่ยก็สำเร็จ รู้สึกแบบเหมือนหูจะดับแบบ <laughs> มันดีใจมากๆค่ะ
ก็ดีใจมากๆเหมือนกัน สำหรับผมเองที่เข้ามาที่ VFC ผมรู้สึกว่าทุกอย่างอบอุ่นดีครับ เทียบกับที่อื่นก็รู้สึกว่าพยาบาลยิ้มแย้ม บริการดี Facility ดี ที่นั่งพักดี ทุกอย่างก็คือเอื้ออำนวยกับคนไข้ให้ผ่อนคลาย
ใช่ แล้วก็แบบว่าได้มาตรฐานด้วย อยู่ในโรงพยาบาลสะอาดค่ะ
เราไม่รู้หรอกว่าเรามีปัญหาแบบนี้ จนกระทั่งเราจะได้มาตรวจ การตรวจเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแบบเราผิดปกติ แต่มาตรวจก่อนว่าเรามีแผนในการมีลูกกี่ปีอนาคตเท่าไหร่ เราสามารถฝากไข่ได้ เราสามารถทำล่วงหน้าไว้ก่อน ฝากไข่เสร็จเราจะใช้ชีวิตกี่ปีเราก็ใช้ได้ กลับมาเราก็จะมีความเสี่ยงที่น้อยลง เพราะว่าเราได้ฝากสิ่งที่สมบูรณ์อยู่ที่นี่แล้วครับ ผมแจ้งทุกคนเลยเรื่องนี้ เพราะว่าเราแต่งงานไว พอเราตั้งใจจะมีลูกจริงๆ มันมันลำบาก แต่ว่าด้วยการที่แต่งงานไว เรารู้ปัญหาไว เราก็มาแก้ไวกันแต่สำหรับคนที่แต่งงาน สามสิบ ขึ้นไปแล้ว อาจจะมีความเสี่ยงมากขึ้น ความเป็นไปได้มันก็เริ่มต่ำลงเรื่อยๆ อยากจะให้มาเช็คกัน ราคาไม่ได้สูงอย่างที่คิดครับ ทุกอย่างที่พูดมามันก็คือมันตาม process เลย progress แรกๆมันก็ไม่เท่าไหร่ เลือกว่าเท่าไหร่ ตอนที่เราเลือก method การทำ ซึ่งตรงนี้มีทางเลือกหลายหลายทางเลือกมากครับ
ก็ มีลูกแล้วมันมีความสุขนะคะ เหนื่อยแต่มีความสุข <laughs>